สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาบาลนะครับ ผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ หัวข้อในเช้าวันนี้ก็คือพระเยซูชาวนาซาเร็ธ เราจะรู้ว่าพระเยซูนั้นมีความสำคัญอย่างไรในชีวิตของเราก็ต่อเมื่อเรามีประสบการณ์กับพระองค์ในการต้อนรับในการเดินกับพระองค์ในทุกๆวันในการมีประสบการณ์กับพระองค์ในสถานการณ์ยุ่งยากหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรค วิกฤตของชีวิตสิ่งต่างเหล่านี้นะครับทำให้ชีวิตของเรานั้นได้มีโอกาสเป็นพยานเพื่อพระเยซูได้มีโอกาสที่เราจะพูดถึงเรื่องราวของพระเยซูความสัตย์จริงของพระองค์พระคุณความรักของพระองค์ให้กับคนอีกมากมายที่เป็นคนที่อยู่รอบข้างเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวของเรา นะครับ คำว่าพระเยซูชาวนาซาเร็ธ เป็นชื่อของพระเยซูซึ่งเรียกเป็นชื่อเต็มนะครับของพระเยซู เพราะว่าในสมัยโบราณนั้นวิธีการระบุตัวบุคคลเขาใช้ชื่อนะครับและตามด้วยสถานที่ พระเยซูชาวนาซาเร็ธ ตัวอย่างอื่นๆในพระคัมภีร์ก็คือซีโมนชาวไซรีน ระบุชื่อและสถานที่ที่เป็นบ้านของเขาหรือที่พำนักของเขาว่าเป็นชาวเมืองไซรีน แม้ว่าพระเยซูบังเกิดที่เมืองเบธเลเฮมนะครับแต่พระเยซูนั้นถือว่าเป็นชาวนาซาเร็ธ เพราะนาซาเร็ธนั้นเป็นสถานที่ที่คุณพ่อคุณแม่ก็คือโยเซฟและมารีนั้นเป็นบ้านของท่านทั้งสอง เป็นสถานที่ที่พระเยซูพำนักอาศัยอยู่ยาวนานที่สุดเติบโตจากตั้งแต่เป็นทารกนะครับมาจนทั้งถึงเป็นผู้ใหญ่30 พรรษา ก่อนที่เสด็จออกทำการปฏิบัติรับใช้มวลชน ดังนั้นผู้คนจึงเรียกพระองค์ว่าเป็นเยซูชาวนาซาเร็ธ ในมัทธิวบทที่2ข้อ23พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกไว้ว่า ไปอาศัยอยู่ในเมืองหนึ่งที่ชื่อว่านาซาเร็ธเพื่อจะสำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัสโดยผู้เผยพระวจนะเขาจะเรียกท่านว่าชาวนาซาเร็ธเพราะฉะนั้นพระเยซูจึงได้ระบุชื่อเสียงเรียงนามของพระองค์ก็คือเยซูชาวนาซาเร็ธ และหลังจากที่ลี้ภัยไปอยู่อียิปต์เพราะเนื่องจากกษัตริย์เฮโรดพยายามที่จะปองร้าย หลังจากกลับมาจากอียิปต์แล้วเมื่อกษัตริย์เฮโรดสิ้นพระชนม์ พระเยซูก็กลับมาอยู่ที่เมืองนาซาเร็ธเพื่อให้พ้นจากการปกครองจากส่วนกลางที่เยรูซาเล็ม ครอบครัวนี้จึงมุ่งไปทางเหนือในแคว้นกาลิลีอาศัยอยู่ในบ้านหมู่บ้านเล็กๆที่เรียกว่านาซาเร็ธ เราจะเห็นว่านาซาเร็ธนะครับอยู่ข้างๆทะเลสาบกาลิลีซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอล เราจะเห็นว่าเยรูซาเล็มนั้นอยู่ทางตอนใต้นะครับอยู่ข้างๆทะเลตายเบธเลเฮมสถานที่กำเนิดของพระเยซูนั้นก็อยู่ที่ทางใต้นะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เรารู้ว่านาซาเร็ธนั้นเป็นเมืองที่เล็กๆนะครับอยู่ไกลจากศูนย์กลางหรือเมืองหลวงของอิสราเอลในสมัยนั้น เพราะเนื่องจากว่านาซาเร็ธนั้นเป็นสถานที่ที่อยู่ไกลหรือเพื่อที่จะให้พ้นจากการปกครองจากส่วนกลาง โยเซฟจึงพานางมารีและพร้อมกับพระเยซูไป กลับไปที่บ้าน ของเขาก็คือนาซาเร็ธ นาซาเร็ธนั้น เป็นหมู่บ้านเล็กๆการบังเกิดในรางหญ้าของพระเยซูการเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆสะท้อนชีวิตของพระเยซูในวัยเด็กในเรื่องของความถ่อมใจ สะท้อนถึงชีวิตของพระเยซูในการเป็นผู้เล็กน้อย สะท้อนถึงชีวิตของพระเยซูในการถูกปฏิเสธจากคนที่อยู่ในเมืองนาซาเร็ธซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพระเยซูเอง ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้ และได้ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 22 และเราพบว่าผู้ที่เรียกพระเยซูว่าเยซูชาวนาซาเร็ธนะครับก็คือสาวกของพระองค์ขณะที่พระองค์ไปเรียกเขาและสาวกของพระองค์คนนั้นชื่อฟิลิปครับ ฟิลิปเรียกพระเยซูเป็นคนแรกว่าเป็นพระเยซูชาวนาซาเร็ธซึ่งปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ45และ46ฟิลิปไปหานาธานาเอลบอกเขาว่า เราได้พบพระองค์ผู้ที่โมเสสได้กล่าวถึงในหนังสือธรรมบัญญัติและที่พวกผู้เผยพระวจนะได้กล่าวถึงคือพระเยซูชาวนาซาเร็ธบุตรโยเซฟนาธานาเอลถามเขาว่าสิ่งดีอันใดจะมาจากนาซาเร็ธได้หรือฟิลิปตอบว่ามาดูเถิดพี่น้องครับ จาก sense ของพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับคำว่าสิ่งดีอันใดจะมาจากนาซาเร็ธได้หรือหมายความว่านาซาเร็ธนั้นเป็นเมืองที่ไม่มีความสลักสำคัญไม่มีนัยสำคัญใดๆเลย แต่เป็นเมืองที่พระเยซูได้ เติบโตเป็นเมืองที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพระเยซูเป็นเมืองที่ ทูตสวรรค์ได้มาประกาศ ได้มาพูดกับ หญิงพรหมจารีคือมารี เป็นเมืองที่ ตกต่ำและต่ำต้อยมากทางด้านศีลธรรมและด้านศาสนา ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนาซาเร็ธนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะหมดหวังมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นชาวบ้านที่ไม่มีความสลักสำคัญอะไร ในเวลาเดียวกันก็ถูกกดขี่ข่มเหงและเป็นเมืองขึ้นนะครับของโรม และบรรดาคนยิวทั้งหลายนะครับซึ่งอยู่ในเมืองนี้ก็เป็นพวกยิวหรือธรรมาจารย์ซึ่งไร้จริยธรรมไม่ค่อยรู้เรื่องจิตวิญญาณของศาสนารู้แต่เปลือกนอกของศาสนาเท่านั้นเราจะพบว่าพระเยซูขณะที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติมวลชนในเมืองนาซาเร็ธนั่นเองนะครับพระเยซูได้ถูกปฏิเสธจากชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ พระเยซู ถูกปองร้าย แล้วก็ต้องการที่จะผลักให้พระเยซูตกจากหน้าผา พระคัมภีร์บันทึกว่าพระเยซูก็ดำเนินเสด็จผ่านพวกเขาไป นะครับนี่คือการอัศจรรย์ของพระเยซูในการที่เมื่อยังไม่ถึงเวลาที่พระองค์จะถูกตรึงบนไม้กางเขนนะครับพระองค์ก็ทำการอัศจรรย์ที่จะหลบหลีกจากคนปองร้ายต่างๆในเมืองนาซาเร็ธนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระธรรมลูกาบทที่4ข้อ16จนถึงข้อที่21ในข้อที่18นั้นได้เขียนไว้อย่างนี้นะครับ เป็นคำพยากรณ์ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่61ข้อที่1และข้อที่2พระวิญญาณแห่งพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพราะว่าพระองค์ได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจน พระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้าให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยให้ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกและให้ปล่อยผู้ที่ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระ และให้ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเป็นเจ้า และวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของเราเพื่อเล้าโลมบรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ ถ้าหากว่าพี่น้องมีพระคำอิสยาห์นะครับ ขอพี่น้องเปิด61ข้อที่1และข้อที่2และคั่นพระธรรมลูกาบทที่4ไว้ท่านจะเห็นว่าเมื่อพระเยซูเปิด พระธรรมอิสยาห์บทที่61และ ลูกาบทที่4นะครับพระเยซูอ่านเฉพาะแค่ครึ่งข้อของข้อที่2เท่านั้นเอง คือพระองค์อ่านมาถึงเพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า แล้วก็ full stop ก็คือหยุด นะครับพระคัมภีร์ลูกาบทที่4ข้อ16ถึงข้อ21นะครับ ได้บันทึกว่า เมื่อพระเยซูอ่านมาถึงคำว่าเพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า full stop นะครับลูกาบันทึกว่าแล้วพระองค์ทรงม้วนหนังสือส่งคืนแก่เจ้าหน้าที่แล้วทรงนั่งลงและตาของคนทั้งปวงในธรรมศาลาก็เพ่งดูพระองค์พระองค์จึงเริ่มตรัสแก่เขาว่า คัมภีร์ที่ท่านได้ยินกับหูของท่านก็สำเร็จในวันนี้แล้ว พระเยซูไม่ได้อ่านเต็มข้อนะครับพระเยซูอ่านแค่ครึ่งข้อเท่านั้นเองแล้วพระเยซูก็ม้วนส่งคืนและพระองค์ก็บอกว่าคัมภีร์ที่ท่านได้ยินกับหูก็คือชาวนาซาเร็ธเนี่ยได้ยินกับหูได้สำเร็จในวันนี้ แสดงว่าพระเยซูนั้นได้เป็นผู้ที่ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าคำถามก็คือว่าและวันแห่งการแก้แค้นที่พระเยซูไม่ได้อ่าน นะครับทำไมถึงไม่อ่าน คำตอบก็คือว่า วันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของเราเนี่ยก็คือวันพิพากษา นะครับซึ่งพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันแห่งการแก้แค้นก็คือเป็นวันที่พิพากษาของพระเจ้าที่จะตัดสินลงโทษคนชั่วคนบาป เป็นวันที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต เมื่อพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ และเป็นการสิ้นสุดยุคแห่งพระคุณของพระเจ้า เพราะฉะนั้นผมอยากจะสรุปนะครับว่าพระเยซูอ่าน ถึงคำว่าประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้านั้นก็คือเป็นปีแห่งความโปรดปรานเป็นปีแห่งพระคุณเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนจะได้รับความช่วยเหลือให้รอดโดยความเชื่อเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าสำแดงความรักของพระองค์โดยส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ครับ นะเป็นปีแห่งพระคุณและเป็นปีที่ว่าเป็นยุคของคริสตจักร พระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าได้เสด็จมาในโลกนี้เพื่อสิ้นพระชนบนไม้กางเขน พระองค์ทรงเป็นพระเมษโปดกเป็นลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่าเพื่อคนเป็นอันมาก เวลาแห่งความโปรดปรานคือยุคของคริสตจักรนะครับในโลกนี้ที่เราเรียกว่ายุคพระคุณ เราทั้งหลายที่เชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า ไว้วางใจในพระองค์ จะได้เป็นบุตรของพระองค์และด้วยความเชื่อนี้เองเราไม่ต้องสูญเสียอะไร เราเพียงแต่มอบชีวิตของเราให้อยู่ในร่มพระคุณของพระองค์และเราจะถูก พระเยซูนะครับนำเราเข้าอยู่ในพระวรกายของพระคริสต์ก็คือคริสตจักร นี่คือ ปีแห่งความโปรดปรานเริ่มต้นด้วยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์และปิดท้ายด้วยการเสด็จมาครั้งที่สองการเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งของพระเยซูคริสต์เพียงความโปรดปรานนี้ก็จำกัดอยู่ในแวดวงเท่านี้นะครับเราจะเห็นว่าในยุคคริสตจักรจึงถูกจำกัดและต้องสิ้นสุดในอนาคตและการสิ้นสุดนั้นเองก็คือการเสด็จมาของพระเยซูครั้งที่สองนั่นเอง พระเยซูอ่านพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่61ข้อ1ข้อที่2นี้ นะครับเมื่อเราสังเกตตรงนี้นะครับเราจึงรู้ว่าพระองค์กำลังหมายถึงยุคแห่งพระคุณก็คือยุคของคริสตจักร พระองค์กำลังหมายถึงยุคที่พระเยซูเสด็จมาครั้งแรกนะครับเพื่อที่จะนำความรักความรอดมาถึงพวกเราทั้งหลาย ในเทศกาลคริสตสมภพนี้หากเราเข้าใจความหมายเรื่องนี้อย่างดีเราก็จะรู้ว่าเรานั้นอยู่ในยุคของพระคุณเราอยู่ในยุคของความเมตตากรุณาของพระเจ้าเราสามารถที่เป็นบุตรของพระเจ้าได้โดยความเชื่อความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราทำง่ายๆโดยการสารภาพบาปกับพระองค์เรายอมรับพระองค์เข้ามาในชีวิตทูลขอการอภัยโทษเป็นพระเจ้าเป็นผู้ช่วยรอดของเราและตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดชีวิต พี่น้องครับวันแห่งการแก้แค้นยังไม่มาถึงนะครับแต่จะมาถึงแน่เป็นวันที่พระเจ้าจะพิพากษาลงโทษ คนที่ทำความผิดความบาป และเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งจึงถือว่าวันแห่งการพิพากษานั้นเป็นวันที่ยังมาไม่ถึงพระเยซูก็เลยเบรกไว้นะครับอ่านแค่ครึ่งข้อเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นการสิ้นสุดยุคพระคุณนะครับ ในเวลานั้นพระองค์ในวันนั้นแห่งการพิพากษานั้นพระองค์จะทรงใช้พระลักษณะของพระองค์ในด้านของความชอบธรรมความยุติธรรมความบริสุทธิ์ในลักษณะของการเป็นผู้พิพากษา เป็นการตัดสินให้คุณให้โทษ นะครับเนื่องจากยุคพระคุณนี้มีจำกัดก็คือรอพระเยซูกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำไงในการตอบสนองยุคพระคุณนี้ เราทั้งหลายซึ่งเป็นสมาชิกของคริสตจักรเราทั้งหลายซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้าเราควรใส่ใจเรื่องของการนำวิญญาณผู้คนทั้งหลายมารับพระคุณในยุคพระคุณนี้เราควรจะนำคนที่เรารักคนที่เรารู้จักเพื่อนร่วมงานของเรามารับความรักสันติสุขและการคืนดีที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดกับเรา และบังเกิดอยู่ในโลกนี้ผ่านทางพระเยซูนี้ จึงถือว่าการกระทำเหล่านี้นะครับที่เราจะนำวิญญาณนี้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเป็นอย่างยิ่ง และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่พระเจ้าปรารถนาในการรับเสด็จพระเยซู พระองค์ปรารถนาสิ่งใด นะครับจากพระวจนะของพระเจ้านั้นเรารู้เลยนะครับว่าพระองค์ปรารถนาที่จะให้เรานะทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์เราคิดถึง คนที่เรารัก แต่เราเคยให้พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นของขวัญให้กับผู้ที่เรารักหรือเปล่าที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระองค์ และนี่คือความปรารถนาเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเรายังสามารถที่จะโทรศัพท์เราสามารถที่จะพูดคุยเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะครับเพื่อที่จะรับฟังพระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระเจ้า รับฟังความรอดที่มาจากพระเจ้า การเสด็จมาครั้งแรกในรางหญ้าของพระเยซูนั้นเป็นการเสด็จมาแบบผู้รับใช้ครับเป็นการประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า การเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ในฐานะพระเมสสิยานะครับ จอมกษัตริย์เป็นผู้พิพากษาก็จะประกาศวันแห่งการพิพากษาวันแห่งการแก้แค้น นะครับวันแห่งการพิพากษาลงโทษเพราะฉะนั้นวิธีการเตรียมรับเสด็จทั้งสองพิธีนี้นะครับวิธีนี้ก็คือพิธีมหาสนิทนั่นเองครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา อยากเป็นศิษย์พระองค์ ยิ่งกว่าเศรษฐีเงินตรา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าบ้านเรือนไรนา อยากให้พระเยซู นำทางชีวา พระเยซู เป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้น บาปทุก เวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี ให้ข้า ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเกียรติแห่งโลกา ข้าจงรักภักดี ต่อพระอ ผู้รักข้า ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าชื่อเสียงเลิศฟ้า จะรักและสัตย์ซื่อ ต่อพระบุตรา พระเยซู เป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้น บาปทุกเวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี ให้ข้า ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าความสุขสำราญ ข้าไม่ อยากจะเดิน ตามโลกียวิสัย ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าความเบิกบานใจ อยากให้พระองค์นำ ไปเมืองวิไล พระเยซู เป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้น บาปทุก เวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี ให้ข้า ข้า ต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี ให้ข้า